ชาวราศีเมถุนทุกท่านวันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคย กับในรายการของเรานั้นก็คือรายการของต้นไทรใหญ่ให้โชค วันนี้เราจะมาพูดถึงดวงชะตา ของชาวราศีเมถุนภายในช่วงของ เดือนกันยายนนี้ว่าจะเป็นอย่างไรเราจะมาพูดถึงกันว่าดวงชะตาในช่วงนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้างสำหรับชาวราศีเมถุน ในช่วงนี้เรามาพูดถึงในเรื่องของธุรกิจการงาน ช่วงนี้ท่านจะมีงานเข้ามาหาท่านมากที่สุด ช่วงนี้ภายในช่วงของเดือนกันยายนนับตั้งแต่ วันที่หนึ่งของเดือนกันยายนนี้ ดาวพระพุธนั้นก็จะเดินอยู่ในตำแหน่งของราชาโชค จึงจะทำให้ชาวราศีเมถุนนั้นมีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภก้อนใหญ่เข้ามาหาท่านในช่วงนี้ แต่ท่านก็ต้องมีความมนะอดทน ต้องเป็นคนที่เรียกว่าเข้มแข็งกล้าได้กล้าเสีย กล้าเสี่ยงในช่วงนี้ ถึงจะมีความสำเร็จคำว่าโชคลาภนั้นก็หมายความว่าชาวราศีเมถุนนั้น จะมีโอกาสได้สิ่งของดีๆเช่นอาทิเช่นการงาน การงานหรือว่าการที่ท่านจะไปเจรจาไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไร ในช่วงที่ดาวพระพุธมีการเข้าสู่ในราศีสิงห์นั้น ก็ขอให้ชาวราศีเมถุนนั้นจงหมั่นเร่งขยันทำงาน ท่านจะมีความสำเร็จอย่างมากในช่วงนี้ ต่อมาอีกระยะหนึ่งภายในช่วงของวันที่สิบเจ็ดกันยายนนี้นั้นจะมีดาว พระอาทิตย์นั้น โคจรเข้าสู่ในเรือนราพะ ช่วงนี้ก็จะทำให้ชาวราศีเมถุนนั้น ได้มีโอกาสที่จะได้โชคก้อนใหญ่แต่ สิ่งที่ท่านต้องระวังก็มีในช่วงนี้ก็ถือว่า ในเรื่องของการงานถ้าหากว่าท่านทำงาน อาจจะมีเรื่องมีราวกันก็ได้ในช่วงนี้ท่านระวัง อาจจะมีความคิดเห็นไม่ตรงกัน บางทีบางครั้งนั้นอาจจะมีการขัดแย้งกันได้ เพราะฉะนั้นให้ชาวราศีเมถุนนั้น จงตั้งใจทำอะไรก็ให้ท่านมัน ใจเย็นๆเข้าไว้อย่ามีการใจร้อนเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราใจร้อน ทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะเกิดขึ้นในเรื่องสิ่งที่ไม่ดีได้เพราะฉะนั้น การทำงานส่วนรวมในช่วงนี้ จึงต้องใจเย็นๆเข้าไว้จึงจะมีผลสำเร็จในช่วงนี้ ชาวราศีเมถุนในช่วงนี้ท่านจะประกอบกิจการอะไร ก็จะเป็นความสำเร็จอยู่เสมอ ไม่ว่าท่านจะริเริ่มก่อสร้างหรือว่าจะเริ่มลงทุนอะไร ก็ให้ท่านรีบทำได้เลยการทำมาหากินของท่านนั้น จะมีความสดใสในช่วงที่ดวงดาวต่างๆนั้นได้มีการโคจรโยกย้ายอยู่ในช่วงนี้ สำหรับในวันที่หนึ่งของเดือนกันยาที่ดาวพระพุธนั้น มีการโยกย้ายจึงทำให้ชาวราศีเมถุนนั้นประสบกับความสำเร็จอีกต่างหากในเรื่องของการงาน บางสิ่งบางอย่างนั้นที่ท่านเคยทำเขาไว้ ก็จะย้อนรอยถอยหลังกลับมาหาตัวท่านในช่วงนี้ ในช่วงของวันที่หนึ่งเดือนกันยานี้ก็ถือว่าดาวพระพุธ โคจรเข้าสู่ในราศีสิงห์อีกเช่นเดียวกันจึงทำให้ ชาวราศีเมถุนนั้นประสบกับความสำเร็จอย่างสูง ท่านจะทำการค้าขายก็จะเป็นการดีชาวราศีเมถุนจะมีกำไร ในเรื่องของการทำมาหากินไม่ว่าจะเป็นงานหนักหรือว่าเป็นงานเบา ก็จะเป็นผลสำเร็จทั้งนั้นการก่อสร้างก็ดีหรือว่าการลงทุน ในเรื่องการค้าขายจะเป็นการที่ดีมากๆเพราะว่าดวงชะตาของท่านนั้น ชอบอยู่ในการค้าขายถ้าท่านจะขายอะไรก็แล้วแต่ในช่วงนี้จะเป็นโชคเป็นลาภอีกต่างหาก ท่านจะขายหน้าร้านหรือว่าอาจจะ ใช้รถล่อนเล่ขายก็ได้ ในช่วงนี้ก็ถือว่าดีบางสิ่งบางอย่างท่านก็ขาย ทางออนไลน์อันนี้ก็ขายดิบขายดีอีกเช่นเดียวกัน ท่านจะมีออเดอร์สั่งจ่ายหรือว่าเขามาสั่งจองจนที่เรียกว่าท่าน จับจ่ายใช้สอยแทบจะไม่ทันบางทีบางครั้งนั้น ท่านอาจจะต้องหาลูกน้องเพิ่มเข้ามาช่วยภารกิจการงานของท่าน ในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงของท่านยังดีอยู่การทำมาหากินนั้นไม่ว่าท่านจะไปติดต่อ ในเรื่องของการงานบางทีบางครั้งนั้นท่านเคยไปสอบอะไรไว้หรือว่าไปสมัครอะไรไว้ในช่วงก่อนนั้นแต่มาในช่วงของเดือนกันยายนนี้ท่านจะได้ข่าวดีจากคนรอบรอบนอกเขาอาจจะโทรมาบอกว่าคุณได้งานแล้ว คุณก็จะต้องไปทำงานถ้าหากว่าท่านใดที่เคยว่างงานกันมาเป็นเดือนเดือนสองเดือนในช่วงนี้ท่านก็จะมีโอกาสได้ทำงานจะได้เงินอีกต่างหากในช่วงนี้งานที่ทำนั้น ก็รู้สึกว่าเป็นงานที่ท่านต้องการเป็นงานที่ดีจะทำแล้วจะทำให้ตัวของท่านนั้นมีความสุขได้ บางสิ่งบางอย่างนั้นถ้าหากว่าเราไปได้งานที่ดี เราก็จะมีเงินมีทองเข้ามา ช่วยเหลือครอบครัวของเราอีกต่างหาก เพราะฉะนั้นการงานถือว่าอยู่ในจุดยืนที่ดีของชาวราศีเมถุนในช่วงนี้ การเงินก็อีกเช่นเดียวกันในช่วงของวันที่สิบเจ็ดนี้จะมีดาวพระอาทิตย์ โคจรอีกอย่างหนึ่งเข้าสู่ในราศีกัน ในช่วงนี้ก็จะทำให้ดวงชะตาของชาวราศีเมถุนนั้น ได้ประสบกับสิ่งที่ดีๆอีกเช่นเดียวกัน การทำมาหากิน ก็มีความสดใสโปร่งใสเรียกว่าทำอะไรก็เป็นที่ถูกใจ ของคนทั่วไปบางสิ่งบางอย่างนั้นเจ้านายก็เอาอกเอาใจบางทีบางท่านนั้นได้เลื่อนตำแหน่งหรืออาจจะได้มีเงินเดือนเพิ่มขึ้นอีกในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงของท่านดีแล้วจะทำอะไรก็ได้ นะดังใจที่ท่านปรารถนา ในเรื่องของคู่ครองหรือว่าคนรักในช่วงนี้ก็ดีเขาก็ไม่มีอะไรกับเราเขาก็ตามใจทำอะไรก็ให้ความคิดเห็นอยู่เสมอจะหยิบจับอะไรเขาก็คอยช่วยเหลือ สิ่งไหนที่ไม่ดีเขาก็คอยตักเตือนเราเพราะฉะนั้นก็เป็นหูเป็นตาให้กับตัวเราได้ ในช่วงนี้ก็ถือว่าดีจะทำอะไรก็ดี ในเรื่องของคนรักที่ ยังเป็นโสดอยู่หรือว่าเป็นหนุ่มสาวยังไม่มีคู่ในช่วงนี้ ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีของท่านที่ท่านยังเป็นโสดอยู่ ท่านจะไปไหนมาไหนก็สบายไม่มีใครคอย คอยจู้จี้หรือว่ามีใครคอยควบคุมท่านจะไปเหนือล่องใต้ก็สบายท่านเป็นหนุ่มเป็นสาวท่านยังเป็นโสดอยู่ในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นความสุขที่ดี สำหรับท่านในช่วงนี้ การเงินการทองในช่วงของเดือนกันยายนนี้ ชาวราศีเมถุนก็อยู่ในจุดยืนที่ดีไม่ว่าท่านจะหยิบจับอะไร ท่านจะได้ดังใจที่ท่านปรารถนา ผิดกับในช่วงก่อนนี้หรือว่าในช่วงของ เดือนที่แล้วนั้นท่านจะทำอะไรจะหยิบจับอะไรก็ไม่มีความสำเร็จหนำซ้ำยังจะมีคนคอยเอารัดเอาเปรียบท่านอีกต่างหากการงาน ก็ไม่ราบรื่นจะทำงานก็บางทีบางครั้งนั้น มีงานให้ทำบ้างบางครั้งก็ไม่มีเราก็ต้องเรียกว่าอดอดอยากอยากการเงินการทองก็ฝืดเคืองในช่วงก่อนนั้นอยากได้อะไรก็ไม่ได้ดังใจที่เราจะต้องการหรือเราปรารถนา การทำมาหากินก็รู้สึกว่าฝืดเคืองบางทีบางครั้งทำคุณคนก็ไม่ขึ้นบางทีบางครั้งเราช่วยเหลือใครเขา พอเสร็จแล้วเขาลอดจากปากเหยี่ยวปากกาไปแล้วเขาก็ไม่สนใจเราเขาก็ไม่มองเราจึงทำให้ตัวเรานั้นบางทีบางครั้งเกิดอาการท้อแท้ท้อแท้ได้บ้างเหมือนกันเพราะว่าทำคุณคนก็ไม่ขึ้นทำแล้วก็เหมือนกับไฟตกน้ำเรียกว่าไม่มีความที่เรียกว่ามีความดีเกิดขึ้นกับตัวเราเพราะฉะนั้นในช่วงก่อนนั้นก็ถือว่าไม่ค่อยดีสำหรับชาวราศีเมถุนแต่ต่อจากนี้ไปก็รู้สึกว่าดวงชะตาของท่าน จะมีความสดใสสว่างไสวเจ้าที่เจ้าทาง ก็นำพาให้ดวงชะตาของท่านนั้นดี ท่านจะไปเหนือล่องใต้หรือว่าจะไปทางไหน เจ้าที่เจ้าทางก็คอยปกปักรักษาคุ้มครองท่านอยู่เสมอ ท่านจะหยิบจับอะไรก็จะเป็นผลสำเร็จทั้งนั้นเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ท่านจะทำอะไรให้ท่านรีบทำได้เลยเพราะว่าเจ้าที่เจ้าทางกำลังเปิด ดวงชะตาของท่านนั้นให้มีความสุขความเจริญการที่ท่านไปคบคนภายนอกอันนี้ก็ท่านระวัง อาจจะมีการเข้าใจผิดหรือว่าบางสิ่งบางอย่างนั้นเราพูดจากับเขาดีๆเขาอาจจะไม่ค่อยดีกับเราอันนี้ต้องทำใจเขาไว้เพราะว่าคนบางคนก็ไม่เข้าใจซึ่งกันและกันบางทีบางครั้งพูดไปแล้วอาจจะต้องมาคิดทีหลังว่าเราพูดผิดไปหรือเปล่าเพราะฉะนั้นการพูดการจา ในช่วงนี้ท่านระวังในเรื่องของคำพูดให้ดีๆท่านไปติดต่ออะไรอีกเช่นเดียวกัน ในเรื่องของการงานการเงินบางทีบางครั้งนั้นอาจจะมีการสะดุดได้ ในช่วงนี้ก็ขอให้ท่านระวังในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์นั้นโคจรเข้าสู่ในราศีกันในช่วงของวันที่สิบเจ็ดอาจจะมีเหตุการณ์ที่เรียกว่าไม่ดีเกิดขึ้นกับตัวเราก็เป็นไปได้ชาวราศีเมถุน ในช่วงนี้ท่านระวังอีกหลายๆอย่างในเรื่องของการเงินการทองอีกเช่นเดียวกัน ท่านมีเงินมีทองบางทีบางครั้งนั้นอาจจะมีคนเข้ามาขอหยิบขอยืมท่านในช่วงนี้ให้ท่านระวัง โดยมากก็จะเป็นเพื่อนฝูงหรือว่าญาติพี่น้องอาจจะมาขอความช่วยเหลือจากท่าน ท่านมีเงินทองอยู่แล้วท่านจะให้ไปก็ได้แต่ก็ขอให้ท่านคิดดูและกลั่นกรองดูให้ดีเสียก่อนก่อนที่จะให้เขาไป บางทีบางครั้งเราให้เขาไปแล้ว บางครั้งเราก็ไม่ได้กลับคืนให้เขาไปแล้วเขาก็เอาไปเลย เวลาคืนเขาก็ไม่นึกถึงเรา จึงทำให้เรานั้นต้องวุ่นวายและบางทีบางครั้งก็มีการสูญเสียคอกัน บางทีก็เสียคอกันบางทีก็มาทะเลาะเบาะแว้ง ในเรื่องของการเงินการทองอันนี้ท่านระวังกันไว้ให้ดี สำหรับในเรื่องพี่ๆน้องๆยิ่งเป็นตัวสำคัญบางทีบางครั้งนั้นมาเขาหยิบเขายืมแล้วก็ไม่ให้เราอีกแต่หากถ้าเราไม่ให้ก็บ่นว่าท่าโน้นท่านี้เพราะฉะนั้นในเรื่องของการเงินการทองให้ท่านระวัง อันนี้จะต้องระวังให้จงหนักในเรื่องของการเงินการทองในเรื่องการงานก็ถือว่าดี ในช่วงนี้เงินก็มีตามมาก็ถือว่าดวงชะตาราศีของชาวราศีเมถุนนั้นอยู่ในจุดยืนที่ดีท่านจะนึกคิดสิ่งไรท่านก็จะได้ ดังใจที่ท่านมุ่งมาดและปรารถนา ท่านฟังกันแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณ ในการที่เข้ามารับฟังเมื่อฟังกันแล้วเห็นดีท่านก็กดติดตามถ้าหากว่าเห็นไม่ยังไม่ดีท่านก็หลบลี้ไปก่อนไปฟังคลิปคนอื่นก่อนก็เป็นไปได้ในช่วงนี้ก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังคลิปของเราแล้วจงมีความสุขความเจริญกันทุกคนฟังกันแล้วก็ขอให้ทุกท่าน นึกคิดอะไรก็ให้ท่านได้ดังใจที่ท่านปรารถนา อายุมั่นฝันยืนกันทุกคนครับ สวัสดี